สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เด็กๆก็ได้กลับมาพบกับคุณครูฉูสุกันอีกนะคะ คุณครูชื่อ สุวรินทร์ นุ้ยคดี อยู่ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ประจำมัสยิดบ้านเกาะยวน สอนอยู่ระดับชั้นประถมวัยสองทับสองค่ะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆก็ได้กลับมา เรียนกับคุณครูฉูสุในสัปดาห์ที่สามสิบสองนะคะ หน่วยสาระแห่งสีสันค่ะ เด็กๆพร้อมกันแล้วยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวคุณครูฉูสุจะพาเด็กๆไปชมคลิปวิดีโอกันก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
โลกเรามีสีสันมากมาย โลกมีสีแสนสนุกมากมาย สี ใดคือสี โปรด สีใดคือสีนำโชค สีน้ำเงิน สีแดง สีชมพู สีส้ม โลกเรามีสีสันมากมาย โลกมีสีแสนสนุกมากมาย
เด็กๆพร้อมเรียนสีที่มาจากธรรมชาติกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ฟักทองและขมิ้นให้สีเหลือง ก่อนที่จะได้สีเหลืองสวยๆนั้น จะต้องนำขมิ้นมาปอกเปลือกออก จากนั้นนำไปทุบ แล้วนำไปบดให้ละเอียด ตามด้วยการเติมน้ำลงไป และกรองด้วยผ้าขาวบางจนได้สีเหลืองออกมา ส่วนฟักทองนั้นนะคะ จะใช้ในการนึ่งให้สุก และนำมาบดให้ละเอียด และเติมน้ำลงไป ก็จะได้สีเหลืองจากฟักทองนั่นเองค่ะ กระเจี๊ยบและถั่วแดงนั้นให้สีแดง กระเจี๊ยบนั้นจะใช้เฉพาะส่วนกลีบมาต้มจนเดือดค่ะ แล้วค่อยๆเคี่ยวให้ได้น้ำสีแดง ส่วนถั่วแดงนั้นก็นำถั่วแดงไปต้มเหมือนกันค่ะ ก็จะได้น้ำสีแดงๆออกมานั่นเองค่ะ ใบเตยให้สีเขียว ก่อนที่จะได้สีเขียวสวยๆนั้น ก็จะต้องนำใบเตยสดๆมาหั่นเป็นท่อนเล็กๆค่ะ แล้วนำไปตำให้ละเอียด และเทน้ำลงไป เท่านี้เราก็ได้น้ำสีเขียวมาแล้วค่ะ ดอกอัญชันให้สีน้ำเงิน โดยใช้เฉพาะส่วนกลีบที่เป็นสีน้ำเงินเข้มมาผสมน้ำและบดให้ได้สีออกมา เท่านี้เราก็ได้สีน้ำเงินแล้วค่ะ ถ้าหากบีบมะนาวเพิ่มลงไปอีกนิด สีน้ำเงินจากดอกอัญชัๆ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงนั่นเองค่ะ และอันสุดท้าย ถั่วดำ ถั่วดำให้สีดำค่ะ โดยการนำถั่วดำมาต้มจนได้น้ำสีดำออกมานั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ จากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสีที่มาจากธรรมชาติกันแล้วว่ามีอะไรบ้าง เยอะเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้ชมคลิปวิดีโอกันไปแล้ว คุณครูฉูสุก็ขอลาเด็กๆกันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ